สวัสดีผู้ที่เขามารับชมทางช่องแจ็คสามัญชนนะครับวันนี้ ผมสิมา พาพี่น้องมาฉีดงัวนะครับ เพราะว่างัวตอนนี้มีมีเห็บมีพยาธิผิวหนังนะฮะ พยาธิผิวหนังนะครับก็ตัวยาที่ผมสิใส่คือ นี่ฮะ Ivomec F นะครับตัวนี้นะฮะ อัตราที่ใส่อัตราส่วนที่ใส่ก็ตัวนี้ฉีดใต้ใต้ผิวหนังนะครับ บ่ได้เข้ากล้ามเนื้อนะครับนี่ฮะ ให้เบิ่งจริงของยานะครับผมซื้อมาตัวนี้แปดสิบบาทนะครับ Ivomec นะฮะ อ่าหนึ่งซีซีต่อ น้ำหนักวัวห้าสิบกิโลกรัมนะครับ ในการฉีดนะฮะ แล้วผมฉีดสองตัวครับวันนี้ให้เบิ่งกันครับ แต่ว่าคนเดียวกับคนข้างที่ง่ายอยู่หรอกครับเพราะมันมันดิ่นนะ มันดิ่นนะฮะ ไปเบิ่งกันครับ นี่ก็จะฉีดงัวนะครับตอนนี้ผมปักเข็มไปแล้วนะฮะปักเข็มไปแล้วเช็ดแอลกอฮอล์ปักเข็มไปแล้ว เดี๋ยวผมฉีด เอายามาฉีดนะฮะ เป็นสองซีซีนะครับตอนนี้ยาเป็นซีซี เรียบร้อยนะครับตอนนี้ ฉีดแล้วนะฮะนวดได้จักหน่อยนึง ยามันเข่านะครับ เป็นยาขาพยาธินะครับ พยาธิผิวหนังนะครับ ถ่ายเบิ่งพยาธิผิวหนังนะครับ เพิ่งฉีดยามากมันก็สิดื้อนะครับนี่มันจะเป็นตุ้มๆนะครับนี่เป็นตุ้มๆแบบนี้นะครับ พอแกะมามันก็สิตกสะเก็ดนะฮะมันสิตกสะเก็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งอาการหลังจากฉีดไปเจ็ดมื้อนะครับว่าสิดีขึ้นบ่นะฮะเราไปเบิ่งกันนะครับ สำหรับ วันนี้ก็นำคลิปมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับผม